เรียกรวมๆกันเนี่ยเขาเรียกไม้สองตัวเนี่ยตัวที่แพงที่สุดในตลาดจีนสองตัวเนี่ยเขาเรียกว่า ไม้ฮวงหัวลี่นะครับตัวนี้แหละสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้เกษตรกรเราอยู่ที่จังหวัดหนองคายท่านผู้ชมปลูกลงไปแล้วเนี่ยสิบปีสามารถขุดขายได้นะครับท่านใดที่ปลูกไปแล้วกับบริษัทหงมู่เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราไม่เคยทอดทิ้งนะท่านผู้ชมปลูกแล้วเนี่ยกลับไปดูด้วยเพราะว่าธุรกิจของเรานี่คือธุรกิจขายไม้อย่างที่ท่านผู้ชมรู้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าไม้พยุงนะครับฮวงหัวลี่ก็คือพยุงนั่นเองแต่มันเป็นพยุงสายพันธุ์เวียดนามแล้วก็สายพันธุ์จีนซึ่งเป็นไม้ที่คนจีนเนี่ยเขานิยมมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยนะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยแล้วปลูกกันไปแล้วนี่รวมแล้วประมาณสิบล้านต้นท่านผู้ชมตัวนี้เขาก็มีดีที่ลายไม้นะครับเนี่ยลายไม้สีไม้เนี่ยตัวนี้เลยถามว่าเขาไปทำอะไรนะฮะเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงเก้าอี้นะครับทำจากไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเฟอร์นิเจอร์สำหรับคนจีนสำหรับคนเวียดนามถือว่าเป็นชั้นหนึ่งนะในประเทศเวียดนามนี่เขาจะเรียกว่าเสือดอนะครับตัวนี้เสือดอนะในภาษาเวียดนามเราเขาเรียกว่าเสือดอหรือชื่อพฤกษศาสตร์ก็คือ Dalbergia tonkinensis ซึ่งเป็นพยุงเวียดนามนั่นเองนะส่วนพยุงไหหลำก็จะเป็น Dalbergia odorifera หรือคนจีนเขาเรียกว่าไหหนานฮวงหัวลี่นะครับไหหนานฮวงหัวลี่เนี่ยตัวที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยแล้วตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนี่เราขุดขึ้นใหม่เลยในสวนที่ปลูกในสวนนี้เลยท่านผู้ชมว่ามันเข้าแก่นไหมไม้ที่ปลูกมาห้าปีท่านผู้ชม อันนี้คือไม้สิบปีนะ ตัวเนี้ยสิบปีนะครับเนี่ยสิบปีท่อนนี้หนึ่งกิโลกรัม อันนี้แหละมูลค่าขั้นต่ำคือห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ซื้อแบบเกรดไม้รวมนะไม่ว่าสีไม้คุณจะสวยแค่ไหนหรือไม่สวยยังไงก็แล้วแต่เราขายเกรดรวมแต่ถ้าสมมติว่าไปเจอไม้ที่เกรด A อะไรพวกนี้นะครับกิโลละหมื่นก็มีท่านผู้ชมกิโลละ ห้าพัน บาทก็มีนะมันมีหมดยิ่งสีคล้ำยิ่งสีเข้มยิ่งลายจัดๆนะครับลายเยอะๆยิ่งสวยยิ่งแพงมูลค่าเพิ่มมันก็จะแพงเป็นเงาตามตัวไปด้วยท่านใดที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมโครงการหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่ข้อมูลเชิงลึกนะครับติดต่อมาได้ท่านผู้ชมถามเข้ามาได้เรามีแอดมินรอตอบท่านอยู่ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำมาจริงๆนะบริษัทหงมู่เนี่ย ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือ ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับอันนี้ออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ชัดเจนมากนะครับ ไม้แต่ละต้นของเราเนี่ยเนี่ยมันต้องขึ้นทะเบียนแบบนี้มาถึงจะส่งออกได้นี่แหละเป็นสิ่งที่บอกบ่งบอกว่าเนี่ยสายพันธุ์ของเราเนี่ยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ต้นกล้าอย่างเงี้ย มันโตไม่นานเลยนะประมาณปีกว่าไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำนะครับและกิ่งมันน่ะดูเข้าแก่นเริ่มเข้าแก่นอย่างนี้เลยบอกให้เลยนะครับว่าสายพันธุ์ของบริษัทหงมู่เนี่ยสี่ปีเข้าแก่นจริงทุกต้นสิบปีสามารถขุดขายได้จริงทุกต้น